สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เผยโฉมใครเป็นคนทำนายดวงโอ๋ภัคจีรา สุดแม่นบอกจะเลิกกับสามี โอ๋ภัคจีราออกมาเผยโฉมหน้าคนทำนายดวงความรัก บอกล่วงหน้าว่าจะเลิกกับสามีพี่คนนี้ ทักมีเสียวสันหลัง แม่นเหลือเชื่อ ตอนนี้พิธีกรสาวโอ๋ภัคจีราได้เลิกรากับอดีตสามีเฟียส มธุกร ไปแล้วจบความสัมพันธ์แบบชีวิตคู่เรียบร้อย พร้อมยืนยันว่าจบกันด้วยดียังคงอยู่บ้านหลังเดียวกัน และเป็นพ่อแม่ของลูกสาวคนเดียวอย่างน้องแสนดี ล่าสุดวันนี้ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางอินสตาแกรมของรายการตีท้ายครัว ได้มีการเผยคลิปเบื้องหลัง ขณะที่เหล่าพิธีกรกำลังพักกองและยืนพูดคุยกันอยู่ ซึ่งโอ๋ภัคจีราได้พูดถึงเรื่องที่ติ๊กกลิ่นสีเคยทำนายดวงความรักของตนขึ้นมา โดยติ๊กได้ทักโอ๋เอาไว้ว่า กูบอกมึงจริงๆเลยว่ามึงจะเลิกกับผัว จากนั้นติ๊กก็ดูลายมือให้โอ๋อีกครั้ง และกำลังจะทำนายดวง แต่คลิปก็ตัดจบไปเสียก่อน โดยมีการติดแคปชั่นเอาไว้ด้วยว่าติ๊กกลิ่นสีทักมีเสียวหลัง ซึ่งก็คงต้องไปติดตามกันต่อในรายการตีท้ายครัว วันอาทิตย์ที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไป โดยตอนเลิกสามีใหม่ๆ โอ๋เคยออกมาเปิดใจว่าหลังจากคบหาและแต่งงานกันมา สิบสาม ปี ทุกวันนี้โอเคมากๆ ตอนนี้อยากพูดถึงแล้วเพราะมันเป็นเรื่องที่มีลูกเข้ามาเกี่ยวข้องตอนนี้ไม่มีความคาดหวังใดๆในสถานะตอนนี้ เรื่องลูกเราไม่ต้องมาแย่งกัน เพราะลูกเกิดมาจากความรัก เราช่วยกันสำหรับตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านหลังเดียวกัน บ้านที่เป็นเรือนหอ เพราะไม่อยากให้ลูกมีปัญหาแต่แยกห้องนอน ในตอนนี้ลูกแฮปปี้ที่จะอยู่แบบนี้ ซึ่งก็มีคำถามว่าแล้วทำไมต้องเลิกกัน หรือทำไมต้องออกมาพูด เพราะเราเป็นดาราคนก็อยากรู้ ประกอบกับตัวเองก็อึดอัดเวลาไปไหนแล้วมีคนถามถึงอดีตสามีก็เลยตัดสินใจออกมาบอก และตั้งใจจะพูดแค่ครั้งเดียวแล้วจบ เพราะก็เกรงใจอดีตสามีและครอบครัวเขาเนื่องจากจบกันด้วยดีไม่อยากพูดให้ไม่ดี โอยอมรับว่าก่อนที่จะออกมาโพสต์ประกาศว่าเลิกกันก็ปรึกษาอดีตสามีเพราะให้เกียรติเขาช่วยๆกันดูเรื่องคำพูดด้วย และตัวเองเคารพและให้เกียรติเขาเพราะเขาเป็นพ่อของลูกที่ผ่านมารักกันจริงๆ แต่แค่ตอนนี้บ้านเราเป็นแบบนี้แฮปปี้ที่จะเป็นแบบนี้ตอนนี้ดีขึ้นกว่าตอนหลัง ลดสถานะลงเป็นเพื่อนที่ไม่ต้องคาดหวังกัน เลยตกลงกันแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าทางข้างหน้าจะดีหรือเปล่า แต่ตอนนี้รู้สึกแบบนั้น และตอนนี้ก็แฮปปี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ